สวัสดีครับ อัปเดตข่าวเช้านะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็ ทองคำเนี่ยพุ่งขึ้นมาเยอะเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็ถ้าจริงๆข่าวที่เกิดขึ้นในคืนที่ผ่านมาเนี่ยจะมีเรื่องของ เอ่อการเจรจาการค้าเลยนะครับ ก็จะมีไม่ว่าจะเป็น จีน อี ยู ญี่ปุ่นอะไรวะเนี่ยโดยรวมนะครับ คือญี่ปุ่นเนี่ยกับฟิลิปปินส์นะครับ ตอนนี้เนี่ยได้ข้อตกลงแล้วแต่ถามว่ามันดีมากไหมเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีนะ ก็คือฟิลิปปินส์เนี่ยจากตอนแรกโดน ยี่สิบ เนี่ยกลายเป็นเหลือ สิบเก้า แล้วลดลงมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือแบบโอเคตกลงได้แล้วดีขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าเอ่อโดยรวมเนี่ยก็ จากวันนี้เท่าที่เห็นนะครับก็ตลาดหุ้นเอเชียตลาดเอ่อหรือไม่ก็ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะครับของอเมริกาเนี่ยก็เรียกว่าตลาดหุ้นพวกนี้ก็คือขึ้นเปิดบวกอยู่นะครับก็บวกเล็กน้อยอะไรอย่างนี้นะครับแต่ที่แน่คือตลาดหุ้นจีนเนี่ยบวกบวกค่อนข้างเยอะเลยนะครับต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวานแหละ แต่ว่าเรื่องการเจรจาการค้าระหว่างจีนกับ อี ยู นะครับโดยรวมก็ยังไม่ดีนะคือตอนนี้เนี่ยทางรัฐมนตรีคลังของสหรัฐเนี่ยมีการยื่นเส้นตายนะครับให้กับจีนด้วยนะออกไปเก้าสิบวันเลยก็น่าจะเป็นเอาง่ายๆคืออันนี้ก็คือคู่คู่ใหญ่นะคู่ใหญ่ที่เขาสนใจกันนะสองประเทศนี้นะครับเผลอๆที่เจรจาแต่ละประเทศเนี่ยก็เพื่อขัดกับจีนเนี่ยแหละนะครับมันไม่ได้ไปไหนไกลนะเพราะฉะนั้นนี่เป็นคู่สำคัญส่วน อี ยู เนี่ยก็ยังตกลงไม่ได้นะตอนนี้ อี ยู เนี่ยก็อาจจะเป็นการ อี ยู เองเนี่ยก็พึ่งพาจีนเยอะนะครับช่วงเวลาหลังเนี่ยเพราะฉะนั้นการเจรจาของเขาเนี่ยอาจจะต้องแบบ ทำให้เลือกข้างหรือเปล่าแต่ตัว อี ยู เองเนี่ยก็คงแบบเลือกลำบากนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะมันก็เลยยังจบไม่ได้ก็เป็นเรื่องการเมืองเนี่ยแหละ ก็ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับโดยรวมก็จริงๆประเทศหลักๆระหว่างแล้วก็คือจีนกับ อี ยู เนี่ยยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับส่วนญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้แล้วแต่จริงๆก็ไม่ได้ก็คือมันไม่ได้ดีมากอะนะครับนะประมาณนั้น แต่ทรัมป์เนี่ยก็ยังมีการพูดถึงการเก็บภาษีนำเข้าทองแดง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับก็ตอนนี้ทำให้ราคาตัวของทองแดงเนี่ยพุ่งขึ้นแบบทำจุดสูงสุดใหม่นะครับอ่ามานี้ เราจะเห็นว่าการเมืองในโลกเนี่ยตอนนี้นะครับเห็นอย่างนี้เนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยทำให้รัฐบาลเขาเนี่ยอ่อนแอนะก็รัฐบาลเนี่ยเป็นการปกครองโดยใช้เสียงเอ่ออาจจะไม่ได้เสียงข้างมากนะครับเป็นครั้งแรกในรอบเจ็ดสิบปีเลยนะครับก็ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นความเปราะบางทางการเมืองนะเราเห็นว่าตอนนี้หลายประเทศนะมีปัญหาทางการเมืองพร้อมๆกันนะครับอ่าของญี่ปุ่นเนี่ยก็เขาก็ไม่ ไม่ไม่สำเร็จเพราะว่าเออหมายถึงว่ารัฐบาลเขาครองเสียงข้างมากไม่ได้เพราะก็มีฝ่ายต่อต้านเนี่ยขึ้นมาโวยวายเรื่องค่าครองชีพนะครับเงินเฟ้ออะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งเงินเฟ้อก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ คนเนี่ยไม่สามารถที่จะ เอ่อรัฐบาลเนี่ยทำให้บริหารยากแล้วกันนะแล้วก็เอาใจประชาชนยากขึ้น ประมาณนี้ แล้วก็ โดยรวมเนี่ยเอ่อ จะมีข่าวอีกอันนึงนะที่น่าติดตามเลยก็คือมีการบอกว่าเออมีเกิดการแฮ็กขึ้นนะครับใน กระทรวงของอเมริกานะเกี่ยวกับนิวเคลียร์นั่นเองนะครับโดนแล้วก็เขาก็บอกว่าเนี่ยจากการสืบไปสืบมาเขาบอกว่าเนี่ยกลุ่มที่แฮ็กเนี่ยได้รับทุนสนับสนุนจากจีนนะอะไรอย่างนี้โอ้โหนี่ก็จะเป็นเรื่องการตอกย้ำความเปราะบางระหว่างเอ่อประเทศเลยนะครับก็ไม่รู้จริงไหมแหละแต่ว่าโบยมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวมันก็คงไปคุยกันในการเจรจาการค้าอะไรแบบนี้ผมว่านะเรื่องพวกนี้เนาะ แล้วก็สุดท้ายเลยจะมีรอเอ่อรอคมไทยนะครับรอเอ่อคอรมอไทยเนี่ยนะมีการเอ่อแต่งตั้งนะนายวิทัยนะครับ เป็นผู้ว่าการแบงก์ชาติคนใหม่ของประเทศไทยนะครับก็ เอ่อก็มีการพูดถึงเยอะนะครับว่าคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นสายกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับก็แนวโน้มน่าจะทำให้บาทอ่อนได้นะครับแต่ว่าตั้งแต่ได้ขึ้นมาผมก็ไม่เห็นบาทจะอ่อนเลยนะแข็งโป๊กเลยโอเคอาจจะเป็นเพราะทองขึ้นด้วยแต่จริงๆตอนที่เขาได้ทองก็ยังไม่ขึ้นบาทก็ไม่ได้อ่อนนะครับผมก็ เอ่อไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะแต่ที่แน่เนี่ย คนนี้เนี่ยขึ้นมาเนี่ยน่าจะเป็นของน่าจะโปรทางรัฐบาลนะครับก็หมายถึงว่านโยบายการเงินกับการคลังน่าจะสอดคล้องกันมากขึ้นนะครับถ้าให้ดีผมอยากให้ลดดอกเบี้ยไปเลยสอง step นะ <laughs> ก็ไม่รู้นะคือบ้านเราเนี่ยก็เงินฝืดอยู่แล้วนะหมายถึงว่าเงินเฟ้อก็ต่ำนะก็ไม่รู้ว่าจะกักไว้ทำไมก็โอเคก่อนหน้านี้เป็นก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นคนที่ conservative อย่างน้อยคนนี้เนี่ย aggressive แน่นอนนะอันนี้คือโดยรวมนะเพราะฉะนั้น เอ่อก็เรียกได้ว่า ก็มองบาทอ่อนแล้วกันนะมองบาทอ่อนตอนนี้ยังไม่ค่อยอ่อนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยทองแท่งเนี่ยค่อนข้างได้เปรียบเลยนะครับอืม ประมาณนี้ครับก็ถ้ามาดูทางเทคนิคเนี่ยโอเคจะเห็นว่าข่าวข่าวที่ผมพูดไปเนี่ยมันดูแล้วไม่ได้เป็นบวกกับทองมากโอเคแหละถึงมันก็ไม่ได้เป็นลบมากเหมือนกันไอ้พวกการเจรจาการค้าที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือฟิลิปปินส์ที่มันดิวได้แล้วเนี่ยก็ไม่ได้ผลดิวมันดิวได้จริงมันดีขึ้นนิดนึงอ่ะจากเดิม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยเหลือ สิบเก้า เนี่ยของฟิลิปปินส์เนี่ยก็คือดีขึ้นนิดนึงแต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็ เอ่อจริงๆก็ทองคำจะขึ้นมาทำไมเยอะแยะใช่ไหมอ่ะ ก็หลักๆเลยถ้าที่ผมมองดูเนี่ยจะมีเรื่องของ เอ่อถ้าเราดูในทางเทคนิคเนี่ยถ้าเราสนใจในตลาด future ของทองคำนะครับเกิดสัญญาณผิดปกติขึ้นก็คือเอาง่ายๆเนี่ยตลาด future ของทองคำตอนนี้เนี่ยมี demand เข้ามาเยอะมากนะครับทำให้ความต่างระหว่าง future เนี่ยกับราคา spot คือราคาปัจจุบันของทองคำเนี่ยเกิด gap ที่กว้างผิดปกตินั่นเองและไอ้สิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้น ง่ายๆหรือบ่อยๆนะครับนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่ามีคนเนี่ยมี demand เกิดขึ้นเยอะและตลาด future เนี่ยเป็นตลาดที่เกิดการส่งมอบทองคำเยอะด้วยนะครับหมายความว่าอาจจะมีรายใหญ่เนี่ยอยากจะรับทองหรือเปล่านะครับก็เลยเข้าซื้อนะล็อกราคาอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำให้เกิดการเบ้ของราคาได้เพราะว่าจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยโดยเอาง่ายคือตลาด nature ของมันทั่วไปเนี่ยเวลาคนเก็งกำไรทั่วไปเนี่ยมันก็จะมี gap ระหว่าง future spot ค่าหนึ่งซึ่งมันจะไม่ได้น่าเกลียดแบบตอนนี้นะครับคือมันไม่ได้พุ่งขึ้นขนาดเนี้ยแต่เนี้ยคือคนที่เขาเข้าซื้อเนี่ยคือเขาไม่สนราคาเขายอมจ่ายแต่เขาอยากจะล็อกราคาอ่าเราก็ไม่รู้หรอกเป็นการเก็งกำไรหรือเปล่าแต่ผมก็ไม่เห็นจะมีข่าว FOMO อะไรที่มันจะทำให้คนแบบโลภขนาดนั้นไงช่วงนี้นึกออกไหมมันก็อาจจะเป็นแค่กลยุทธ์ของคนคนนั้นที่อยากจะรับของอยู่แล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงนี้เนี่ย ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยหมายความว่ารายใหญ่คนนั้นเนี่ยเขากำลังต้อนซื้อในราคาที่ประมาณ สามพันสามร้อย ขึ้นไปเนี่ยหมายความว่า ถ้าคนนั้นเขาใช้เขาไม่ได้เป็นการเก็งกำไรอ่ะเป็นการแบบ strategy หรือว่าปรับกลยุทธ์โครงสร้างพอร์ตเนี่ย เพื่อรับมือกับความผันผวนในอนาคตที่เราอาจจะไม่รู้แต่เขาอาจจะรู้ก็ได้เนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะก็ตรงนี้เนี่ยหมายความว่าราคาบริเวณ สามพันสามร้อย ขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นฐานราคาทองคำใหม่ไปแล้วถ้ารายใหญ่คนนี้ไม่ได้ขายเนี่ยก็อาจจะไม่ไม่ลงไปต่ำกว่านี้นะเพราะฉะนั้นตอนนี้ทองคำเนี่ยถามว่า sentiment เป็นอย่างไรก็ต้องบอกว่าขึ้นนะทางเทคนิคนี้ก็คือขึ้นเลยไม่สนใจสงครามการค้าแล้วนะจะดีขึ้นมาไม่สนนะแต่ แต่ต่อให้มันมีคือคราวนี้เขาอาจจะมองว่าเป็นไปได้ตลาดจะมองว่ามันเนี่ยไม่มีทางที่จะไม่เกิดสงครามการค้าแต่ว่าแค่อาจจะไม่แรงเท่าที่ทรัมป์เคยพูดไว้ตอนแรกก็ได้ซึ่งตรงนี้เขาอาจจะมองว่ามันก็ไม่ได้เป็นเรื่องดีกับเศรษฐกิจก็ได้นึกออกไหมถ้ามันเป็นแบบนั้นเนี่ย ทองคำเนี่ยก็น่าจะขึ้นต่อแล้วเราอย่าลืมนะว่าไม่รู้รายใหญ่เป็นใครแต่ที่แน่ๆเนี่ยสงครามการค้าเนี่ยจีนกับ อี ยู เนี่ยยังตกลงไม่ได้กับสหรัฐนะอ่าเขาอาจจะมี อเจนดาอะไรพิเศษหรือเปล่าพวกนี้นะครับเขาก็ไล่ซื้อทองหรือเปล่าเราก็ไม่รู้แต่ตอนนี้เนี่ยถ้ามุมมองทางเทคนิคของผมนะครับ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ น่าจะมา ในไม่ช้านี้ถ้าเราเห็นปุ๊บทะลุขึ้นไปเนี่ย สามพันห้าร้อย นะครับเป็นแค่ปากซอยนะครับ all time high ขึ้นไปเลยอย่างน้อยเห็น สามพันห้าร้อย ประมาณนี้ขอให้เห็น สามพันสี่ร้อยห้าสิบ ก่อน สามพันห้าร้อย มาแน่ประมาณนี้นะครับโอเคก็ประมาณนี้ขอบคุณครับ